สวัสดีครับผมสวัสดีครับ พบกันครับเซลแมนอีกแล้วครับ มากันตามคำขอครับ ลูกค้าเพิ่นอยากเบิ่งรุ่นใหญ่เนี่ยนะครับ จะเป็น เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด ครับเพิ่นขอไว้ตัวนี้รถปี หกสาม ครับ แปดร้อยสี่สิบสอง ชั่วโมงครับ ชั่วโมงหน่อยๆเลยนะครับเข้ามาใหม่ๆเลยครับนี่ ครับเพิ่งมาจอดเลย ครับประมูลเข้ามาใหม่ๆเลยนะครับ แปดร้อยสี่สิบสอง ชั่วโมงครับ รถปี หกสาม ราคานะครับ อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน ได้อุปกรณ์ชุดใบมีดดันดินหน้าครับผ่านหลังนะครับเด้อ ครับดาวเริ่มต้นนะครับ ดาวเริ่มต้นห้าหมื่นครับ ดาวเริ่มต้นห้าหมื่นบาทนะครับ อันนี้ลดราคาเราเด้อครับลดเงินดาวลดราคาให้แล้วนะครับ อ่าปีกับที่ไม่แน่ชั่วโมงหน่อยเนี่ยนะครับคันนี้อ่าเล็กช่วงหน้าหลังมีครบครับ เล็กช่วงหน้าช่วงหลังครับ มีครบเรียบร้อยครับคันนี้บ่ทันปรับสภาพครับ คันเข้าอยากได้แบบงามๆก็เดี๋ยวทั้ง ร้านปรับสภาพให้ฟรีครับเก็บให้ใหม่เบิดเลยนะครับ หม้องใดบ่มีก็ใส่ให้ใหม่เบิดนะครับหลังคาแตกจังซี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ งวดนะครับจะผ่อนหกปีนะครับ จะเป็นรายรายปีมีงวดย่อยนะครับ งวดย่อย สามพัน ครับ เดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สิบเอ็ดเดือนละ สามพัน ครับ เดือนที่สิบสองจะจ่ายงวดใหญ่อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับผ่อนจังสี่หกปีเลยนะครับผ่อนจ่ายอยู่สี่หกปีเลยครับ ชั่วโมงหน่อยครับ ผู้ใดสนใจรถคันใหญ่แต่ว่าชั่วโมงหน่อยนะครับแปดร้อย สี่สิบสองชั่วโมงครับคันนี้ เดี๋ยวยามไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ รถหน่อยก็มีเข้ามาครับ นี่ครับ ครับมองได้ว่าดีมองได้หัวมองได้ซึมก็คือเก็บให้ใหม่เบิดเลยนะครับเด้อเดี๋ยวสิเก็บให้ใหม่เบิดเลย ครับปรับสภาพให้ใหม่ใส่งานปกติทุกส่วนเลยนะครับรับประกันเครื่อง ครับผม รถยังสภาพดีนะครับก็โอเคเลยนะครับ สำหรับคันนี้ ดาวเริ่มต้นห้าหมื่นบาทครับรับรถได้เลยส่งฟรีทั่วไทย สนใจโทรเข้ามาเลยครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม ครับแอดไลน์มาก็ได้ครับผม เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งอีกขั้นครับ ห้าเจ็ดแล้วชั่วโมงหน่อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งห้าห้าครับ เอ็ม ยู ห้าห้า เป็นตัวเก่าลงมาหน่อยนึงนะครับ รถปีหกสามคือกันเด้ครับผมชั่วโมงใช้งานอยู่ที่ สองพันสองร้อย ชั่วโมงครับคันนี้ ราคาก็จะต่ำลงมาเนี่ยครับเหลือ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทกับดาวเริ่มต้น สี่หมื่นห้าพัน ครับ ดาวเริ่มต้น สี่หมื่นห้าพัน ครับคันนี้ ความอุปกรณ์นะครับฝาหน้าฝาหลัง ครับผม ตัวนี้ก็ผ่อนหกปีคือกันนะครับงวดย่อย สามพัน คือกันแต่ว่างวดใหญ่ที่เหลืออยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ครับงวดใหญ่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับคันนี้ผมอาจจะฟรียางหน้าใหม่นะครับสำหรับคันนี้ ครับผมหลังคาบ่มีกะเดี๋ยวใส่ให้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ เพราะอย่างมันอาจจะถึกแดดมันอาจจะผุไปนะครับ หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ นอกนั้นก็เก็บให้ใหม่ปกตินะครับเก็บสีเก็บหยังใหม่เก็บรายละเอียดใหม่ ครับยางหลังก็ยังดีๆอยู่นะครับ งามนะครับ เอ็ม ยู ห้า คันนี้งาม ครับผมบอกเลยว่างาม นี่เบาะก็เปลี่ยนให้ใหม่ได้นะครับ มองไหนบอดีเปลี่ยนให้เลยนะครับ เอ็ม ยู ห้า คันนี้นะครับน่าสนใจครับงามครับงาม ขับรถที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับจะส่งให้ฟรี ปรับสภาพใหม่ฟรีนะครับ อ่ามีแค่ห้อยใส่งานมี เอ่อห้อยเอ่อดันมานะครับตัวนี้ตะข่ายขาดครับเฮ็ดเก็บให้ใหม่ได้ครับบ่มีปัญหา งามครับคันนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ เอ็ม ยู ห้าห้านะครับงวดใหญ่ สามพัน งวดใหญ่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทครับผมสนใจโทรมาเลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม สี่ สาม ครับ กับเซลแมนนะครับเด้อมาเบิ่งรถได้ครับมาลองรถได้โปรโมชั่นนี่ ช่วงกลางๆปีนะครับถึกๆเลยนะครับผม ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวคิดคอนเทนต์ก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับ